สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเรื่องตัวอักษรฮิรางานะนะคะ ตัวอักษรฮิรางานะเป็นตัวอักษรพื้นฐานเลยที่เราควรจะเริ่มเรียนเมื่อเรียนในภาษาญี่ปุ่นค่ะ เด็กๆอนุบาลของญี่ปุ่นนะคะ ก็เริ่มเรียนจากตัวอักษรนี้เหมือนกันค่ะ ตัวอักษรฮิรางานะมีทั้งหมด 46 ตัวค่ะ นี่คือตัวอย่างตารางอักษรฮิรางานะค่ะ อย่างในรูปนี้นะคะ เราจะเริ่มอ่านจากทางขวาลงมาข้างล่าง แล้วก็ค่อยๆเรียงมาทางซ้ายค่ะ เราจะแบ่งตัวอักษรออกเป็นวรรคนะคะ วรรคละ 5 ตัวค่ะ ดูอย่างแถวแรกนะคะ ขวามือเป็นรูปมด รูปตัวแรกนะคะ ก็คือวรรคอะ ซึ่งเป็นวรรคแรกค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเลื่อนมาเป็นทางซ้าย น้องเต่านะคะ คือวรรคคะ เป็นวรรคที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละวรรคเลยนะคะ วรรคแรกคือวรรคอะค่ะ มีทั้งหมด 5 เสียงนะคะ อะ อิ อุ เอะ โอ อีกรอบค่ะ อะ อิ อุ เอะ โอ วรรคคะ คะ คิ คุ เค โค วรรคสะ ซะ ชิ สึ เซ โซ วรรคตะ ทะ จิ ซึ เท โท วรรคนี้นะคะจะมีตัวออกเสียงยาก 2 ตัวค่ะ นั่นก็คือ จิ กับ ซึ ตัวจินะคะ จะไม่เหมือนชิข้างบนนะคะ วรรคตะนะคะ ตัวจิอ่านออกเสียงเหมือนฉอฉิ่งสระอิค่ะ ก็คือ จิ จิ ส่วนตัวซึนะคะที่ TSU เวลาเราออกเสียงให้เราเอาลิ้นมาดันหลังฟันหน้าค่ะ แล้วก็ดันลมออกมานะคะ ซึ ซึ จะไม่เหมือนกับสุในวรรคสะนะคะ ถ้าวรรคสะจะออกเสียงว่า สุ สุ ส่วนวรรคตะจะออกเสียงว่า ซึ ซึ เดี๋ยวอีกรอบนะคะ สุ ซึ สุ ซึ สุในวรรคสะเนี่ย อย่างเช่น ซูชิค่ะ ซูชิ ซูชิ ส่วนซึข้างล่างนะคะ อย่างเช่นคำว่า ซึกุเอะ ซึกุเอะ ต่างกันไหมคะ วรรคต่อมาคือวรรคนะค่ะ นะ นิ นุ เนะ โนะ วรรคฮะ ฮะ ฮิ ฮึ เฮ โฮ ตัวฟุเนี่ยในวรรคฮะนะคะ จริงๆแล้วเราจะออกเสียงว่า ฮุ เหมือนฮอนกฮูกสระอุนะคะ ฮุ เหมือนเราเป่าลมออกมาค่ะ ไม่ต้องฟุเป็นรุนแรงนะคะ มันจะเพี้ยนไปหน่อยค่ะ แต่เวลาที่เราเขียนกำกับด้วยภาษาอังกฤษเนี่ย ตัวฮุเนี่ยจะต้องใช้เป็น FU ค่ะ แต่ออกเสียงเหมือน HU นะคะ อีกรอบนะคะ ฮะ ฮิ ฮึ เฮ โฮ ต่อมาวรรคมะค่ะ มะ มิ มุ เมะ โมะ วรรคยะ วรรคยะนี่จะเป็นวรรคพิเศษค่ะ มีแค่ 3 ตัวนะคะ ยะ ยุ โย ยะ ยุ โย จะไม่มีเสียงยิหรือว่าเยะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนญี่ปุ่นเขาออกเสียงเนี่ย มันก็จะมีการจำกัดเสียงเนาะ เขาก็เลยออกไม่สามารถออกได้ทุกตัวเหมือนในภาษาไทยค่ะ อย่างเช่น ยิ คำว่ายิเนี่ย อย่างเช่น ฉันเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นก็จะออกเสียงคำว่าญี่ปุ่นไม่ได้ ใครมีคนรู้จักที่เป็นคนญี่ปุ่นที่พูดภาษาไทยนะคะ ลองไปสังเกตดูค่ะ เขาจะพูดว่า ฉันเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ แบบนี้ค่ะ เขาจะใช้เสียงอี้แทนนะคะ เพราะไม่มีคำว่ายี่ค่ะ ต่อมาเป็นวรรคระ ระ ริ รุ เร โร วรรคระเนี่ยนะคะ เวลาเราจะออกเสียงมันจะก้ำกึ่งระหว่างรอเรือกับลอลิงในภาษาไทยค่ะ มันจะเหมือนลอลิงที่กระดกลิ้นเล็กๆ อีกรอบนะคะ ระ ริ รุ เร โร ต่อมาวรรควะค่ะ มีแค่ 2 เสียงนะคะ วะ โว สุดท้ายก็คือ อืม ตัวอึ้นเนี่ยนะคะ เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวในภาษาญี่ปุ่นค่ะ สามารถออกเสียงเป็นนอหนูก็ได้ มอม้าก็ได้ หรือว่างองูก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าหลังตัวอึ้นน่ะ มันเป็นตัวอะไร จบกันไปแล้วนะคะ กับตัวอักษรฮิรางานะทั้งหมด 46 ตัว ทุกคนนะคะ ควรจะฝึกคัดแล้วก็จำวันละ 10 ตัว หรือว่า 2 วรรคนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันมีวรรคละ 5 ตัวเนาะ คัดตัวใหม่แล้วก็อย่าลืมกลับไปคัดตัวเก่าด้วยนะคะ คัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราไม่ต้องเปิดดู เราก็จำได้แล้วว่าตัวเนี้ยมันคือตัวอะไร เห็นปุ๊บจำได้เลย แบบนี้ค่ะ พอเราตั้งใจจริงๆนะคะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆเนี่ย ใช้เวลาแค่ 2 อาทิตย์ เราก็จะสามารถจำได้เลยค่ะ ทั้ง 46 ตัวนี้ค่ะ ไปฝึกกันนะคะ